สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เดินทางต่อนะคะ บรรยากาศที่ดูเดินทางต่อยายก็จะให้ดูบรรยากาศที่ต้องเดินทางนะคะ เดินทางฝนไม่ตกนะคะ วันนี้อากาศดี แต่ว่ามีหมอกค่ะ อยู่แถวนี้มีหมอก อยู่แถวนี้มีหมอกนะคะ การเดินทางของยายก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าหมอกมันลงเยอะ หมอกมันลงเยอะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหมคะ นักท่องเที่ยวเขาก็จะจอดถ่ายวิวเนาะ บางครั้งอาจจะถ่ายเอาหมอกก็ได้ ยายก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เหมือนยายเลย เหมือนยายเลย ถ่ายเอาหมอก ตาก็เป็นคนขับไป ยายก็ถ่ายข้างหน้าโค้งนะคะ เพื่อนๆ ดูที่ความโค้งเป็นยังไงเนาะบาดเทีย ความโค้งเป็นยังไง สูงนะคะ ขึ้นนะ ตอนนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็โค้งด้วย โค้งนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ ถ้าใครมาเช่ารถขับนี่ ก็อย่าตื่นตระหนกตกใจนะคะ ขับรถก็ให้ระมัดระวัง เพราะว่าประเทศไอซ์แลนด์น่ะ มันก็ขึ้นเขาลงห้วยอย่างนี้แหละค่ะ จะขึ้นเขาลงห้วยตลอดนะคะ อุ้ย ข้างหน้าสวยไหมคะเพื่อนๆจ๋า ข้างหน้ารู้สึกว่าหมอกอยู่กับภูเขานะสวยมากเลย หมอกอยู่กับภูเขา เมฆ เมฆ โอ้ เมฆ เมฆ เมฆอยู่กับภูเขาเด้อพี่น้องจ๋า เมฆติดกับภูเขา สวยเนาะ เหมือนในหนังเลย เหมือนในหนังเนาะ เหมือนกับที่เขาวาดภาพอ่ะ ภาพที่เขาวาดแล้วก็มีเมฆอยู่รอบๆ รู้สึกจะมีเมฆอยู่รอบๆนะเพื่อนๆจ๋า เมฆอยู่ในรอบๆ เวลาขึ้นเครื่องบินนะ มองลงมามันก็จะเป็นทำนองนี้เลยเด้อเพื่อนๆจ๋า มันจะเป็นทำนองนี้อ่ะ ภูเขา แล้วก็มีเนี่ย อยู่แบบเนี้ย อยู่แบบเนี้ยฮะ ถ้าเครื่องบินเริ่มบินลงต่ำมันก็จะมองเห็นประมาณนี้ โอ้ย งามดี งาม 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 ไผว่าบ่งามก็บ่เชื่อดอกว่าบ่งาม แล้วแต่คนชอบเลยเนาะ เพื่อนๆจ๋า โอ้ย เพื่อนๆจ๋า ยายก็เหมือนฝันนะเนี่ย อยู่ๆดีๆก็ได้มาเที่ยว นี่ อันนี้ก็ไม่มีหมอก ตรงนี้ไม่มีหมอกนะคะ ตรงนี้ไม่มีหมอกก็สวยงาม สวยงามนะคะ หันไปข้างนึงก็คือมีหมอกตรงนี้ก็ ตอนช่วงนี้ก็คือโล่งไม่มีหมอกแล้วไปข้างหน้าอีกจะมีหมอกไหมเนาะ ริมริม ทะเลนะคะ ริมริมทะเลเขากั้นไว้ ถ่ายอย่างนี้เหมือนจะไม่ลึกนะ แต่ ยายนั่งอยู่น่ะ มันลึกเด้อพี่น้องจ๋า ทะเลมองไปข้างล่างก็จะลึกอยู่ ทางก็จะเสมอ ทางมันเสมออยู่ ไม่ได้ขึ้นเนิน เดี๋ยวตัวบางที่มันก็จะขึ้นเนิน บางที่จะขึ้นเนินเด้อพี่น้องจ๋า ยายจะหันกล้องไปทางนู้น ใครดูเวียนหัวก็คอมเมนต์มาบอกยายเด้อ ยายก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าทางมันก็เป็นอย่างนี้ วิวก็สวย เราก็อยากจะได้ภาพบรรยากาศเนาะ มาให้ชม อยากจะได้ภาพบรรยากาศให้ชมเด้อพี่น้องจ้า โอ้ย คืองามแท้ มันเหมือนกับไอ้นี่ มันเหมือนก็จะเป็นน้ำแข็ง มันไม่ใช่น้ำแข็งเด้อ มันเป็นเมฆ เมฆมันลอยแล้วก็ติดอยู่กับ ภูเขาจ้ะ เมฆมันลอยอยู่ติดกับภูเขา ข้างทางนะคะ เพื่อนๆจ๋าข้างทางก็คือ อยู่ในประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้นะคะ เขียวชอุ่ม เขียวเขียวมีแต่หญ้ามอด มีแต่หญ้ามอดนี่ดูสิคะ ตอนนี้ยายมาจอดนะคะ จอดตาล้างรถ ยายก็ให้ดูให้ชม นี่ยายก็จะวนให้ดูนะคะ เพื่อนๆจ๋า วนให้ดู สวยไหมจ้าสวยไหมคะ ตรงนี้ก็ จะเป็น เมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะ ยาย ยังไม่ได้วนไปให้ดูในเมืองนะคะ ยายให้ดูบนภูเขา ยายชอบภูเขา ที่แบบว่า ตอนขับรถมาแล้วมันก็จะมีหมอก บังอยู่ตรงนี้นะคะ วนให้ดูนั่นนะบ้านเขาเด้อพี่น้องจ้าบ้านเขา บ้านเขาดูหินที่อยู่ข้างๆนี้ที่ หินอยู่ข้างๆเป็นรูปอะไรเนาะบาดเนี่ย รูปอะไรคะหินสวยๆแต่บนภูเขาก็สวยสวยงามสวยงาม ข้างหน้าก็เป็นบริษัทอะไรก็ไม่รู้ มัน บริษัทอะไรไม่รู้นะคะ เพื่อนๆจ้า ยายก็จะวนให้ดูนะคะ วนให้ดู วนให้ดูรอบๆ นี่หมู่บ้านเนี้ย ลืมไปแล้วมองตอนที่เดินขับรถเข้ามาน่ะจำชื่อ ได้อยู่ พอจะมาอธิบายแล้วก็ลืมไปแล้วก็ ไม่อยากรบกวนตาเนาะ ให้ดูบรรยากาศเอาเด้อพี่น้องจ๋าให้ดูบรรยากาศเอา บรรยากาศดูหินลูกนี้เด้อนี่ หินลูกนี้ยาย เห็นแล้วก็แปลกๆอ่ะดูหัวมันดิ <laughs> ดูหัวเขาสิ ของอะไรที่ไม่เคยเห็นก็เห็นเนาะ แต่ก็ภูมิใจเนาะได้เที่ยวแบบเนี้ยยายนะ ก็ได้เพื่อแผ่ลูกๆหลานๆด้วย เพื่อแผ่ลูกๆหลานๆด้วยนะคะ เราก็เดินทางต่อนะคะเราเดินทางต่อนะคะเพื่อนๆจ้า ข้างๆนั้นก็จะมีหมอกนะคะมีหมอก คลิปนี้ยังไม่รู้ว่าจะกี่นาทีเลยนะเนี่ย คลิปเก็บบรรยากาศนะคะเก็บบรรยากาศให้ดูตามถนนหนทาง ตามถนนหนทาง ข้างหน้ารู้สึกจะ ที่เขาเลี้ยงปลาไซมอนอีกแล้วนะ น่ะมองไปเห็น เลี้ยงปลาไซมอน กล้องเรายังจับไม่ถึงนะคะนี่บ้านเขาแถวนี้เขาเลี้ยงปลาไซมอนนะคะเลี้ยงปลาไซมอน ปลาไซมอนเขาก็ ใส่กระชังเนอะพี่น้องจ๋า ใส่กระชังแล้วเขาก็ให้อาหาร เนี่ยมองไปเห็นเรือฝั่งนู้นยายจะ ส่องไปทางเรือน่ะมัน ส่องแล้วแบบว่ารถมันวิ่งเนาะ ก็ มันจะดูยาก ดูถ้าเราส่องไปข้างหน้าอย่างเงี้ยรถมันวิ่งมันก็ดู มันไม่ค่อยเวียนหัวเท่าไหร่ถ้าเราเอาออกข้างแล้วมันก็จะยึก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  พอยาย ทำ YouTube แล้ว ก็ยายก็รู้เนาะว่าการถ่าย จะเป็นยังไงนี่นะคะ ข้างๆนะคะตรงนี้จะมีแต่เขาเลี้ยงปลาไซมอนเด้อพี่น้องจ๋ายายจะให้ดูเพราะว่ามันจะยาวนิดนึงมันก็จะเวียนหัวนิดนึงเด้อใครดูก็ ขอโทษขออภัยเด้อเพราะอยากให้เห็นเนาะว่าเขาใส่กระชัง อยากให้เห็นว่าเขาใส่กระชังนะคะ นี่ก็บรรยากาศก็ข้างหน้าก็คือจะเป็น บรรยากาศที่แบบว่า เขียวชอุ่มนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะเขียวชอุ่ม ข้างหน้าก็เขียวชอุ่มนะคะเราก็จะเดินทางต่อเนาะ เดินทางต่อยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะคะเพื่อนๆพาชมนะคะกี่นาทีก็ไม่รู้เนี่ย จะได้กี่นาทีคะเนี่ย เนี่ยทางก็คดเคี้ยวคดเคี้ยวนะคะพี่น้องจ๋า ทางคดเคี้ยวคดเคี้ยว คดเคี้ยวคดเคี้ยวอยู่ริมข้างๆนี่ก็จะเป็นภูเขาทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า อยู่ริมข้างๆก็จะ ข้างทางก็จะมีแต่ภูเขาเด้อพี่น้องจ๋า ข้างทางคือภูเขา ไม่มีบ้านคนนะตรงนี้ ภูเขาล้อมรอบ ภูเขาล้อมรอบ เราจะไปที่เอยาสตาดีนะคะ เราจะไปที่เอยาสตาดี ทางนี้ก็มา เรื่อยๆนะคะ ทางนี้ก็ ข้างๆทางนี้ก็ไอเนี่ย ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ยาย จะไป เที่ยวเนาะเพราะว่าตอนนี้คือยาย ก็มีโอกาสได้เที่ยว พอตาก็ เกษียณแล้ว เรรถนอนก็จอดอยู่เฉยๆ ก็เลยได้เที่ยว ก็เลยได้เที่ยวนะคะ ถ้าเกิดว่า ลูกสาวแกไม่มาเราก็จะได้ เที่ยวมั่งหยุดมั่งอะไรประมาณนี้เห็นไหมคะ จะไปตรงไหนก็มีแต่รถนอน เขาเที่ยวนะคะ การ ท่องเที่ยวของฝรั่งเนาะและก็การพักผ่อน ของเขา คือแบบว่า มันเป็นหน้าร้อนของประเทศ ไอซ์แลนด์แล้วเป็นหน้าร้อนของฝรั่ง หน้าร้อน ของฝรั่งเขาก็จะเที่ยวอยู่แถวบ้านเขานะคะ หน้าหนาวเขาก็จะไปเที่ยวเมืองไทย <laughs> ไปเที่ยวเอเชีย อาเซีย อาเซีย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะ